สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการผูกเงื่อน เป็นเงื่อนบ่วงรูดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้ในคลิปเลยครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาปลายเชือกมาไว้ด้านขวาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขดเชือกเข้ามา เป็นบ่วงแบบนี้หนึ่งรอบนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาปลายเชือกนี่แหละครับ ที่เหลือไว้ฝั่งขวาพันนิ้วโป้ง พันจากโคนนิ้วนะครับ ไปทางปลายนิ้วสามรอบนะครับ นี่ครับรอบที่สองรอบที่สาม นี่ครับเมื่อพัน เสร็จแล้วก็เอา ปลายเชือกที่เหลือนะครับ สอดเข้าตรงรูบ่วงเลยครับ เมื่อสอดเข้ารูบ่วงเสร็จแล้วเราก็คลาย นิ้วโป้งออกจากเชือกนะครับ เสร็จแล้วก็ปลายเชือกสอดเข้าไปแทน นี่แหละครับ แล้วก็ ดึงเชือก นี่นะครับ ดึงเชือกเข้าหากัน นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับสำหรับ เงื่อนบ่วงรูดนี่นะครับ สำหรับการใช้บ่วงเชือกการดึงเชือกบ่วงเชือกให้ แคบหรือว่าให้กว้างนะครับ ง่ายๆครับ แค่จับตรงคอบ่วงแล้วก็ดึงปลายเชือกด้านยาวนะครับ ดึงเข้าหรือดึงออก เราก็จะได้บ่วงแคบก็ได้หรือว่ากว้างก็ได้แล้วล่ะครับ นี่นะครับ ก็สามารถดึงตรงเชือกเส้นด้านที่ยาวนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้เลยนี่แหละครับ สำหรับในส่วนของการเอาไปใช้งาน เราก็สามารถ เอาไปใช้คล้องกับวัตถุที่เรา คิดว่าเราไม่จำเป็นต้องผูกเชือกหลายครั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา เงื่อนบ่วงรูดนี้ไปผูกคล้องกับวัตถุ นี่นะครับ ดึงเข้าไปครั้งเดียว หรือว่าเราจะ เอาไปคล้องกับวัตถุชิ้นใหญ่ หรือวัตถุ ชิ้นเล็ก โดยที่เราไม่ต้อง ผูกเชือกหลายครั้ง เพียงแค่เราคล้องแล้วก็ดึง แบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปคล้องวัตถุอีกชิ้นหนึ่งได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องผูกเชือก หลายๆครั้งนะครับ สำหรับเงื่อนบ่วงรูด เราก็ใช้งานในลักษณะนี้หรือเพื่อนๆจะเอาไป ประยุกต์ใช้งานแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับใช้ได้หลากหลายเลยล่ะครับ ก็ผูกไม่ยากนะครับสำหรับเงื่อนบ่วงรูดเพื่อนๆก็ลองผูกกันดูนะครับผูกไม่ทันดูไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนผูกเงื่อนสอนถักเชือกหรือว่าชอบดูคลิปบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับแล้วผมจะลงคลิปให้ชมกันแบบนี้บ่อยๆ ในคลิปนี้ก็คงลากันแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ